ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ รถยนต์ Ford XL Street Special Edition คือมี 5 จุดด้วยกันค่ะ เราไปรู้กันเลยค่ะ 1 นะคะ จุดแรกของเราคือในส่วนของนะคะ ด้านหน้านะคะออกแบบเป็นแบบ Raptor นะคะ สวยแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ แล้วก็มาเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของสติกเกอร์นะคะ มาให้รอบคันนะคะ ก็คือมีโซนตั้งแต่กันชนด้านหน้ายาวไปจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวด้านข้างของตัวรถด้วยค่ะ จุดที่2นะคะก็คือในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ ได้แรงม้ามาที่ 160 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดคือ 385 นิวตันเมตรนะ จุดที่ 3 นะคะก็คือภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารมาด้วยเรื่องของความสะดวกสบายและเทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ หน้าจอนะคะ ตัวนี้ จอซิงค์3เมนูภาษาไทยค่ะ สำหรับจุดที่ 4 นะคะ ในเรื่องของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างมองเลย ได้ล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้ว สีดำมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อที่สวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปเติมแล้วค่ะ แล้วในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นระบบทัชเปิดได้นะคะ จิ้มสัมผัสแค่ปลดล็อกจากในห้องโดยสารนะคะ ตอนนี้รองรับน้ำมันดีเซล B7 B10 สามารถเติมได้นะคะ 1 ถังบรรจุอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ เพิ่มเติมในเรื่องของชุดแต่งก็คือสติกเกอร์มาให้ด้านข้าง และสเกิร์ตข้างซ้ายและข้างขวา สวยงามแข็งแรงและทนทานมากค่ะ และสำหรับจุดที่ 5 นะคะ ก็คือด้านท้ายฝากระบะท้ายนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นี่ค่ะ ยื่นออกมา สวยงามเท่เลยทีเดียวค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมคือสติกเกอร์มาให้นะคะ นี่โลโก้สัญลักษณ์ Ford สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ รุ่น XL Street Special Edition 5 จุดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สอบถาม inbox ได้ที่โชว์รูมฟอร์ดอุตรดิตถ์หรือน้องตา 0612750393 ปรึกษาได้ทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกคันทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ